สวัสดีครับนี่คือเซิร์ฟ AREA CITY เซิร์ฟแนว DM นะครับ แนว story ไม่ฟรี whitelist นะครับ whitelist ก็สามารถกรอกได้ที่ Discord แล้วก็1บัญชีเท่านั้นนะครับ อย่างแรกเข้ามาเราจะได้รับของต่างๆนะครับ เราต้องเข้ามาดูภายในเซิร์ฟเวอร์ แต่อย่างแรกเลยนะครับ เราจะได้ดาบมรกตแบบว่าไม่มีวันพัง damage ก็ไม่รุนแรงหรือพอดีต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขายกันมันมาเลยนะครับเซิร์ฟนี้ปกติตอน20นะ20 บวกครับ20 บวก กิจกรรมมีแจกดาบมากมาย เช่นดาบวายุนี่ครับ ดาบวายุ เข้ามาเราสามารถเปิดกาชารับรถแล้วก็เบิกได้อย่างนี้ กด N หรือจะซื้อรถนี้ก็ได้ครับนี่เราก็จะได้เป็นรถนี้ รถเด็กใหม่ แล้วก็ผมจะแนะนำสิ่งต่างๆนะครับ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าภายในเซิร์ฟนี้งานขาวเยอะมากๆกับงานดำต้องการแบบงานดำไม่ต้องการตำรวจเยอะมากเลยครับงานดำต่างๆผมอาจจะแบบพาไปดูไม่ได้นะ แล้วก็งานขาวต้องเข้ามารับชมมันเองมันเยอะมาก ผมจะรีวิวได้ไม่หมดเลยนะดูเยอะมาก เกือบ20 งานเลยไหมเนี่ย ดูงานขาวเยอะมาก มีที่ต่างๆเยอะแยะนี่แล้วก็สิ่งที่เล่นง่ายนะครับ คือเราสามารถทับ warp นี่จะมีจุดต่างๆให้ warp ไปแบบสะดวกสบายนะครับ นี่ผมแนะนำครับ ใครที่สำหรับชอบ AFK สาย AFK ชอบหาเงินง่ายๆครับ นี่ผม AFK 1 วันก็ได้มาละล้านกว่าบาท แล้วก็เราจะได้เหรียญออนไลน์นะครับ3 นาทีเราจะได้1เหรียญแล้วก็สามารถไปแลก 5,000 บาท แล้วก็มีแฟชั่นมากมายนะครับนี่แฟชั่น สามารถเอาเหรียญ AFK 1 ชั่วโมง เราจะได้1เหรียญนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จุดแรกถ้าเราแบบสายฟรีสายฟรีอยู่ง่ายแน่นอนทุกคน ก็คือเงินแสนแบบแค่100,000อ่ะคูณได้100 point ไม่เชื่อผมแลกให้ดูปั๊บนี่ผมได้ละ100 point ไปที่สถานะตัวละครนี่ผมได้ละ100 point เห็นไหมทุกคนเล่นง่ายครับ สามารถเอาบัตรออนไลน์ได้แลกแบบ10,000 10,000เนี้ย
โอเคมีแก๊งอยู่แล้วก็มีคนอยู่
แล้วก็เดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยนะครับ
มันมีสองคนละไปเอาไอดีซีอะ
ก็คือ
แก๊งม่วงแก๊งม่วงมันอันดับหนึ่งไงมันโคตรมันอันดับ
จุดเล่น story แก๊งนะครับเฮ้ยผม ping หรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง นี่ครับ มีจุดเพิ่มเลือดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับว่าแก๊งอันไหนอันดับหนึ่งนะ เราสามารถเปิด story แก๊งได้แบบนี้เลย เลเบลซ้อมอาวุธนะ เลเบลซ้อมอาวุธก็จะมีแบบพวกนี้ ให้ยืน มีอาวุธฟรีด้วยครับ เป็นไม้สนุก สคริปต์ก็ โอเคครับ เล่นได้สนุกเลย แล้วก็ไปจุด craft อาวุธกันเลยนะทุกคน นี่เท่ๆเลย craft ง่ายครับ เซิร์ฟนี้ พวกนี้ก็จะติดร้อยอาวุธอาจจะแรงกว่าอาวุธแจกนิดนึงนะครับ พวกอาวุธ craft ปึ๊บ มีปืนให้ craft ด้วยนะทุกคน แล้วก็กุญแจสำคัญมากเลยครับ อันนี้คือพวกการอัปเกรดอาวุธนะครับ แต่ผมว่าดอกไม้แรงมากเลย ผมโดนมาบ่อยอะ แล้วก็ ไปตรงไหนต่อดี จุดซ่อมอาวุธ ถ้าอาวุธของทุกคนพังนะครับ มันก็จะต้องมาตรงนี้เลย แต่น่าจะเสียเงินเยอะอยู่ แล้วก็มีล็อกเกอร์ตรงนี้ ผมยังไม่มีกุญแจ มีหมู่บ้านสำหรับคนอยากมีบ้านหรือแบบ สถานที่แบบที่อยู่นะครับ สามารถมาตรงนี้ได้ เราต้องซื้อบ้านแต่ผมยังไม่ซื้อเลย เอาเป็นว่าค่อยว่ากัน หรือซื้อเลยดีไหม ค่อยซื้อแล้วกัน เอาเป็นว่าเราจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากรับความสนุกความมันการไถเรียวของเซิร์ฟเวอร์นี้ แนะนำครับ AREA CITY เซิร์ฟเวอร์แนว story ของแจกมากมาย กิจกรรมเพียบเลย ไว้เจอกันภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับ